มาดูเบื้องหลังของลูกสาวพ่อมดกันบ้างนะครับของผู้จัดคุณนกจริยาแอนโฟเน่ครับกับฉากที่คู่พระนางนะครับหมอก้องสรวิชญ์และน้องพริมพริมาต้องตกน้ำนะครับโดยมี2วิญญาณจากสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยรับบทโดยกุ๊บกิ๊บสุมณทิพย์และมาวินเป็นผู้ผลักทั้งคู่ตกน้ำครับ
เป็นฉากที่คู่พระนางหมอก้องสรวิชญ์และพริมพริมาทำใจลำบากกับการต้องกระโดดลงน้ำคลอง ในละครลูกสาวพ่อมด ที่งานนี้ถูกผีในอดีตสมัยสงครามครั้งที่2อย่างกุ๊บกิ๊บสุมณทิพย์และมาวิน มาผลักให้ทั้งคู่ตกน้ำเพื่อให้นึกถึงเรื่องราวความรักในอดีต งานนี้พระเอกอย่างหมอก้องนอกจากเป็นป๋าดันคอยติวบทให้กับนางเอกพริม งานนี้ก็ยังแอบสอนเทคนิคการตกน้ำด้วยความเป็นห่วงเป็นใยค่ะ
ตกไปแล้วมันปกติก็จะชิวๆแล้วทำไมวันนี้มันว่ายไม่ไปอ่ะ ใช่เพราะปรากฏมันสะพายกระเป๋าแล้วโหน้ำเต็มเลย
น้ำแรงมากค่ะใต้น้ำเหมือนน้ำแบบพัดไปเลยเนาะ
ใช่ ใช่แล้วแก่แล้วด้วยไง
ก็ว่างั้นแหละ <laughs> ครั้งแรกเลยค่ะ
ใช่ ประสบการณ์ไม่มีไงตกปุ๊บหายหมดเลยรองเท้าหาย ขนตาหาย <laughs> ก็ต้องกลัวที่สุดคือสำลักน้ำต้องเตือนนะครับต้องรู้อยู่แล้ว
บอกค่ะ บอกว่าให้อึบไว้เลย
ใช่ครับ
ค่ะ ใช่ กั้นหายใจตั้งแต่นิ้วพี่แกเริ่มสะกิด ค่ะ
ก็ต้องมาลุ้นกันนะคะว่าทั้งคู่จะระลึกอดีตที่เคยสัญญาว่าจะเกิดมารักกันอีกในทุกภพทุกชาติหรือไม่ ในละครลูกสาวพ่อมดที่ถ่ายทำไปแล้วกว่าครึ่งเรื่องค่ะ จุฑาทิพย์ภักดีกุลรายงาน